โอเคครับก็คือน้องผมบอกว่าเข้ามาในเขตที่เล่นแล้วตอนเวลาขึ้น แล้วทีนี้ก็ขับออกไปก็เลยโดนยิงครับ
มันเข้าเหรอครับผมอยู่นอกวงนะ อันนั้นน่ะอยู่ขอบวงด้วยซ้ำตรงร้านสักอ่ะมันยังไม่ได้อยู่ในวง
เอาเป็นว่าผมยืนยันว่าผมพูดไปอย่างนี้แล้วกันครับ
ไอ้ตรงนี้มันกฎสภาหรือกฎประเทศอะครับ เพราะว่าหลักฐานพวกผมก็มี
ไป ไอ้เรื่องธนาคารเนี่ย มันเป็นเรื่องของกฎประเทศ อันนี้ไม่ใช่ส่วนของผม แต่ที่ผมอยากรู้ตอนเนี้ยคือเรื่องที่หน้าบ้านน่ะมันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องที่หน้าบ้านเรื่องที่หน้าบ้านก็ตามที่เห็นเลยครับ ก็เขามาหาพวกผมนี่อันนั้นนะ เราพวกผมก็มีโปรเทคด้วยใช่ไหม
สภาเช็คดิ
เล่าตั้งแต่ก่อนจะไปดิว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไป
ก่อนไปที่บ้านนะครับผม ไปงัดธนาคารใช่ไหมธนาคารใหญ่อ่ะคือผมเสร็จแล้วงัดเสร็จแล้วอ่ะแล้วข้างนอกตีกันอยู่ผมก็วิ่งออกไปสองคนกับน้องที่งัด น้องอีกคนหนึ่งวิ่งไปบอกว่าจบแล้วครับจบแล้ว คือเขาแล้วเขาก็แทงน้องผมตายผมก็วิ่ง วิ่งจะไปเอาเพื่อนผมก็วิ่งตะโกนไปเลยบอกว่าจบแล้วจบแล้วงัดแล้วเสร็จแล้วอ่ะคือเขาก็ไล่แทงผมประมาณ3-4 คนอ่ะ ผมก็บอกจบแล้วแล้วเขาก็มาพูดว่าร้องอะไรร้องดิร้องดิแบบเนี้ย ผม
ไอ้ตรงนั้นนะครับ
ก็ไม่สวนนะตอน
อันนี้ผมพูดเลยนะตรงร้านสักอ่ะมันมีคนของคุณคนนึงใส่หน้ากากคาบุกิเล่นไม้ตีไม่เลิก
แรกผมไม่ได้สวนนะ
หลักฐานผมมี
อันนี้แต่ตอนที่ผมเล่าก่อนไปธนาคารอ่ะคือหลังจบดิก่อนไปที่บ้านอ่ะคือจบธนาคารแล้วไงคุณมาไล่แทงผมอ่ะฝั่งคุณอ่ะ
ตอนนั้น Hiroshi กลับหมดแล้วนะเหลือ
กลับหมด
ใช่
แต่คน
แล้วกลับหมดแล้ว
กลับหมดแล้วนะเห
กลับหมดแล้วครับ
ลืออยู่ประมาณ 4-5 คนอ่ะที่วิ่งไล่แทงผมอ่ะผมบอกว่าจบแล้วนะ
อืม
บอกว่าเล่นเสร็จแล้วนะ
ถ้าบอกหลักฐานมีหลักฐานผมก็มีครับ
ก็คือยังไล่แทงอยู่อ่ะ
ใช่
ไอ
ไม่รู้ไล่แทง
มีคนนั้นอะ
้ที่แทงอยู่อ่ะผมว่ามันฝั่งคุณหรือเปล่าตอนแรกอ่ะผมบอกแล้วนะตรงร้านสักอ่ะ
ผมทำไมอ่ะ ฝั่งคุณครับฝั่งผมตายหมดนะ
จะตายหมดได้ไงครับมันมีคนหนึ่งก็ผมนี่ผมบอกอยู่นี่ไงผมมีหลักฐาน
ก็ผมไงครับผมเหลือไงผมเหลือผมไง
ก็จะดูไหมล่ะ
ก็เหลือผมฝั่งคุณมาไล่แทงผมอ่ะ
เออ โอเคครับแล้วสรุปตรงนี้ให้พี่สภาคุยดีกว่าไหมครับคนที่เห็นเหตุการณ์เพราะไม่งั้นมันก็ คุยจุดตรงนี้เรื่อยๆนะครับถ้ามีคนกลางผมคิดว่าน่าจะดีกว่า
คือผม กำลังพูดถึงที่หน้าบ้านตอนนี้ทำไมมันยังอยู่ที่ธนาคารอยู่
โอเคก็งั้นหมายถึงว่าที่ธนาคารก็คือตัดไปเลยถูกไหมครับ
เรื่องอะไรเราถึงไปแทงกันที่ หน้าบ้าน อืม
ก็คือที่น้องมาเล่าก็คือ ที่มันไปมีปัญหาที่หน้าบ้านก็มันมาจากตรงนี้ไงครับ
คือจุดเริ่มต้นอ่ะมันเริ่มจากตรงนั้นครับสภา แต่พวกผมก็ไม่ได้ไปหาเขานะอันนี้เขามาหาพวกผม
เราไปหาเขาเปิดยิงก่อน
แล้วมีปัญหาทำไมถึง ไม่มาสภา ทำไมไปตีกันเอง อยากเล่นกันเองเหรออยากเคลียร์กันเองเหรอ
ไม่ผมไม่ ได้อยากเคลียร์กันเองครับสภาพวกผมก็อยู่ที่บ้านพวกผมนะผมรอไปเซตเล่น airdrop มันเขามาหาพวกผมที่บ้านนั่นน่ะ พวกผมยังไม่รู้ตัวเลยว่าเขาจะมาตีพวกผมนะ
ก็พี่ผมสั่งให้ไปคุยแล้วพี่ยิงมาจากบนฟ้าบนหลังคาครับผมลงรถปุ๊บผมโดนยิงเลยพี่
มั่วแล้วพี่
ฮัลโหลใครยิงอ่ะ
ก็เป็นคนยิงมาก่อนนะครับ
กูอยู่บนหลังคาเขาไม่ได้ยิงนะ
พี่ในวอลผมสั่งให้ไปคุยกับ Hiroshi ไปหน้าบ้าน
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับปืนแก๊งผมมันมีไม่ถึง5กระบอกครับจำคนได้ไหม แล้วก็บนหลังคาไม่มีคนมีปืนเล่นอยู่บนหลังคานะ
เห็นเป็นหน้าสูงดำ
คือถ้าบอกว่าไม่เตรียมตัวเนี่ยไม่จริงหรอกเพราะว่า พออยู่ตรงนั้น คือตามจริงอ่ะผมไปบ้าน Hiroshi คนแรกก่อนตอนนั้นก็อยู่พื้นหน้าบ้านปกติแต่พอพวกผมมากันทางแก๊งเนี่ย Hiroshi ก็ปีนขึ้นหลังคาถืออาวุธถือไม้ถืออาวุธกันทั้งหมด แล้วทีเนี้ยพอผม shouting เดินไปหน้าบ้าน เรียกออกมาคุยก็มีปืนยิงออกมาแล้วครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เขาควักอาวุธก่อนขึ้นรถแล้วขี่รถมาหน้าบ้านเรา
ใช่เหรอครับตอนแรกคุณจอดกันอยู่สามแยกนะเราจะให้พวกผมคิดยังไงอะ ตอนแรกจอดอยู่สามแยกหน้าบ้านผมนะ
คิดยังไงผมไม่รู้แต่ว่าก็เปิดยิงมาก่อนไม่ใช่หรอ
ใช่ครับผมเป็นคนโดนยิงครับ ลงรถปุ๊บผมโดนยิงเลยจากบนหลังคาครับ
เราโดนก่อนเราโดนก่อน
เขายิงก่อน
เราสภาครับอันนี้ผมถามได้ไหม คือไอส่วนกิจกรรมตรงนั้นอะไอธนาคารใหญ่ตรงนั้นตัดออกถูกไหมครับแล้วตรงเนี้ยที่เขามาเปิดพวกผมเนี่ยคือกำลังเถียงกันอยู่ว่าใครเปิดใครก่อนถูกป่ะครับ
ไม่ครับ Hiroshi ยิงก่อนครับ
อันนี้กฎประเทศหรือกฎสภาครับ
เรื่องอะไร
เรื่องนี้ครับ
เรื่องที่เราไปเปิดกันเนี่ยนะ
ใช่
มันจะเป็นกฎประเทศข้ออะไรเหรอครับไอ้ที่มันไปเปิดกันหน้าบ้าน มันอยู่ในส่วนไหน
คืออันนี้ผมต้องดูนั่นแหละเพราะว่าเรามีโปรเทค ตัวเราเอง
เขายิงหลายคนไงบนหลังคา
แล้วคุณมีเจตนาที่จะมาคุยหรือจะมาตีอะครับต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
ควักอาวุธทุกคน
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณเซตกันมาตั้งแต่ตรงสามแยกก่อนเข้ามาหาผมหน้าบ้านแล้วนะ
ไม่ครับในบอสสั่งให้ไปคุยครับ
ไม่ครับสุดท้ายก็อยู่ที่ใครเปิดก่อนครับก็ยิงมาก่อน
ไงเลยพี่
ก็รวมรอกันก่อนนะ
ใช่ครับ
วิ่งใส่เราเลย
เข้าไป
เราหยุด
4-5 คน
ไม่ไปคุยไปเรียกยังไงครับน้องผมยังบอกเลยนะว่าพวกคุณวิ่งถืออาวุธวิ่งเข้ามาเลย ตั้งแต่แรก
เอางี้ผมคิดว่าถ้าเกิดคุยอะไรเงี้ยมันไม่จบผม
ใช่ครับมันไม่จบอยู่แล้วครับ
ให้พี่สภาเนี่ยเป็นคน พูด ตัดสินหรืออะไรสักอย่างได้ไหมครับว่า ต้องใช้หลักฐานอะไรหรือว่าต้องหาพยานหรือมันมีทางออกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเถียงกันไปกันมาว่าใครเปิดก่อนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเถียงกันอยู่เรื่อยๆครับ
เอางี้ครับ SMD ครับ ผมว่า SMD ก็น่าจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ อันเนี้ยคือสภาเขาอยากรู้ไงว่าใครเปิดใครก่อน ตรงเนี้ยครับเพราะพวกผมมีโปรเทคด้วยไง
MD มองไม่ทันครับ
ไอ้ยบัตรไม่ช่วยกูเลย
พี่เปาครับมองทันไหมครับพี่ทัน
อะไรนะครับ
พี่เปามองเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างไหมครับพี่
มันไม่มีใครเปิดใครก่อนหรอครับต่างคนก็ต่างสายกันมั้งเท่าที่พี่เห็นนะ
ใช่เหรอพี่
มันไม่รู้ว่ะมันมองไม่ทันเหมือนกันบางทีตอนนั้น
พี่เปามองไม่ทันใช่ไหมพี่
หันมาทีพี่บอลจีบสาวอยู่อ่ะหันมาทีก็งงๆเหมือนกันตีกันแล้ว
โอเค
ใช่ผมก็งงเหมือนกัน
โอเคครับงั้นพี่สอว่าไงครับถ้า
แล้วเอาไงกันดีครับตรงนี้
หน้านี้
อยากตีกันเหรออยากเล่นไหม
ต้องถามฝั่งเขาครับ
ตอนตีผมนี่
ใบแค่นั้นแหละ
ผมโดนตีตอนธนาคารจบอันนี้นับไหมครับ หรือว่าไม่เกี่ยวละ
ตอนนั้นตัดออกเลย
ตัดออกเลยใช่ไหมครับโอเคครับ
ไม่ได้ออกมา
กี่ใบอยากเล่นกี่ใบ
40พี่40
เดี๋ยวให้มันเสนอมา ผมว่าไดมอนด์เฮดเสนอมาเลยครับกี่ใบอะ
เอาเท่าไหร่ฟ้าพูดเลย
มึงก็เสนอมาเลยมึงอยากเล่นเท่าไหร่อะ
ฟ้าไหวที่เท่าไหร่อะ
ไม่รู้ถามฝั่งมึงดีกว่า
พูด100 ใบเดี๋ยวก็หาว่าแอคอีกอะเอาเท่าไหร่ฟ้าพูดเลย
ไม่ก็จะกี่ใบก็พูดมาสิ
ให้เขาเสนอ
ไม่มีใครคิดว่าแอคหรอก มันแค่เสนอสภาเฉยสุดท้ายมันก็ต้องดูภาพรวมอยู่ดีเปล่า
งั้นสัก150ไหมฟ้า
สัก200แล้วกันอย่างนั้นอะ
ได้เล่นดิ
ได้โอเค
งั้นตามนั้นเลยครับสภา
โอ้ย
200ใบ
ได้ครับ
โอ้ my god
เอาดีๆนะ
สูงสุดเลยปะ
เล่นวันไหน
แก๊งใหญ่ตีกันอย่างเงี้ยเลยครับ
วันนี้เลยครับวันนี้เลย
หลังรี4 ทุ่มเลยไหม
แน่ใจนะว่าวันนี้
มี70,000เนี่ยพี่
วันนี้เลยครับ
Hiroshi ว่าไง
เรื่องเวลาว่าไง
ไม่พี่เราไม่มีตังค์กันนะ
ฟ้า
คนในแก๊งไม่มีตังค์กันเยอะมาก
ต้องเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าไอซีเจ
พรุ่งนี้หลังรี5 โมงพี่
จะเอาคนออกไม่ได้ ไม่หลังที่5 โมง
ไม่แต่ทีเจคุยแล้วมันเล่นได้นะน้องมันอะ แต่กูก็อยากได้ซีโร่ไง
เข้ามาไม่เหอะจีเจเอาซีโร่ดีกว่า
ได้หมด
พรุ่งนี้6 โมงเย็นครับ
อยู่ครับพี่ผมอยู่นี่6 โมงเย็นสวย
เราเป็นหลังรี
เราเลือกใบแล้วนี่เราเลือกเวลาดิพี่ เลือกใบไปแล้ว
เขาเลือกใบ200เรายืนยันให้
คือ
200ใบฟ้าชิวๆอยู่แล้วมันเล่นวันนี้ไปก็น่าจะไปได้ไม่ถึงครึ่งอยู่แล้ว รออะไรพรุ่งนี้นานไป
มันก็ต้องมีเวลาเตรียมตัวกันบ้าง ก็อยากก็เห็นอยากเล่นเยอะอยู่แล้วนี่ก็เลยเพิ่มให้ไง
ไม่ก็อารมณ์มันมีวันนี้ไงฟ้าก็เล่นวันนี้แหละ 4 ทุ่มครึ่ง Hiroshi เลือก200ใบ
เวลาแล้ว
ให้ผมตัดเลยไหมเพราะว่า คือ เอาตรงคือตรงนี้ผมก็ยัง ไม่เข้าใจว่าทำไมเราไม่คุยมาคุยตั้งแต่แรกในเมื่อมันก็จะตีกันได้อยู่แล้ว
พูดตามตรงคือมันมีอารมณ์มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรการปะทะกันแบบมาแล้วไงครับมันไม่ใช่เป็นแค่คำพูดไงครับ มันก็เลยใส่กันครับ เพราะก็อย่างที่บอกมันโยงมาจากธนาคารมันก็เลยเป็นภาพนี้ครับ
แล้วไม่ผมไอตรงไอโยงมาจากธนาคารอะผมเข้าใจนะ
ไม่คุย
แต่สุดท้ายแล้วอะ
ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่า200
ไม่แต่สุดท้ายแล้วอะต้นเรื่องมันไม่ได้เกิดที่พวกคุณหรอที่มายิงพวกผมนอกวงอะก็ตรงนั้นสภาเขาบอกอยู่ว่ามันกฎประเทศ ถ้าคุณพูดเรื่องนั้นขึ้นมาสุดท้ายมันก็ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นหรือเปล่า
ถ้าฟ้าจะเอาเรื่องสภามาพูดแล้วทำไมตอนที่งัดธนาคารจบแล้วทำไม Hiroshi ไม่จบอ่ะเดินมาบัฟผมอ่ะ ผม
อะไร
ก็นี่ไงก็ผมถึงถามนี่ไงว่าจะดูหลักฐานไหมว่าฝั่งใครไม่จบ
ก็ถึงบอกนี่ไงก็200ใบก็จะเล่นเวลาไหนให้สภาตัดสินเลยจะมาเถียงอะไรกันอย่างเงี้ยล่ะ
แล้วแต่สภาเลยครับอย่างนั้นนะ
อันนี้ผมมีสิทธิ์เลือกเวลาไหมครับ เพราะว่าผมก็ยอม200ใบตามที่เขาบอกแล้ว ทีนี้ผมก็ขอเลือกเวลาเป็น 4 ทุ่มครึ่งวันนี้
คือ
เพราะว่าเขาเสนอมาไอ้ผมเสนอไปแล้วเขา
แต่ พูดถึงแล้ว
เสนอเพิ่มขึ้นมาผมก็ตอบรับไง
คือ เอาตรงๆเลยน่ะ ตรงเนี้ยที่สภาเห็นน่ะ คือเราก็เป็นฝ่ายที่ เข้าไปหาเขานะไปหาเขาจริงๆตรงนี้ อืม
เข้าไปหาแล้วมันเกี่ยวอะไรกันครับผมว่ามันอยู่คนละส่วนเลยหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมคุยกันเรื่องใบเนี่ย ผมบอก150เขาขอ 200ผมก็ให้ซึ่งก็หมายความว่าผมยอมรับที่เขาเสนอ
และ ถ้าเราไม่เข้าไปหาตรงนั้นเหตุตรงนั้นจะตีกันไหม
ไม่พูดอย่างนี้มันไม่ใช่หรือเปล่าครับ เรื่องมันเกิดจากคนคนเดียวเหรอถูกไหมครับมันเกิดจาก
ก็ฟังสภาพูดสิครับ
ผมก็ฟังอยู่แต่ผมก็อธิบายในมุมผมถูกไหมล่ะ แล้วสภาเห็นอะไรบ้างล่ะสภารู้ที่เราคุยกันเหรอแล้วสภารู้ที่
พี่ฟ้า
มีใครยิงกันก่อนเหรอ
ใช่ปะ
หืม
รู้ทุกอย่างหรือเปล่า
แต่ตอนที่พวกเขามาผมบอกทุกคนว่าเก็บอาวุธก่อนนะ
เอาตรงๆสภาไม่รู้หรอกครับ
อืมอืม
อืม
สภาไม่รู้เลย
เราไม่ได้อยากจะปะทะนะผมบอกให้เก็บอาวุธทุกคน
แต่สภาเห็นสิ่งที่สภาเห็น
อืม
ก็ตามภาพแหละครับ ถูกต้องใช่ไหมล่ะ
ถูกครับพี่มืดแล้วทีนี้ผมก็เลยพูดเรื่องเวลาเนี่ยครับว่าผมไม่มีสิทธิ์เลือกใช่ไหม
อืม ถ้าเรามีปัญหาเราแค่มาสภา บอกกี่รอบแล้วไม่ใช่ไปตีกัน ตีกันโดยไม่มี story อ่ะเป็นไงอ่ะ
เป็นไงครับเป็นไง
ดีปะล่ะ
มันมี story ครับ
ไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้5 โมง จบจบ6 โมงไม่ให้5 โมงนั่นแหละ เตรียมตัวกันด้วย เปลี่ยนคนเปลี่ยนอะไรให้พร้อม ถูกปะล่ะผมบอกแล้วถ้าเรามาสภาก่อนอ่ะเราคิดว่ามันมีปัญหาเราก็ได้เลือกทุกอย่างแล้วถูกต้องปะล่ะ อันนี้เราเล่นไปตีกัน
งั้นอันนี้เท่ากับ
200เลยเหรอ
story ก็ยังไม่เปิด
ว่า งั้นอันนี้เท่ากับว่าพี่สภาตัดสินว่าก็คือ200ใบ6 โมงพรุ่งนี้เหรอครับ
ใช่ครับ 200 ใบ5
ในการ
โมง หลังรี5 โมงจบเลย
อันนี้ผมถามนิดนึงได้ไหมว่าทำไมไม่ให้หลังรีนี้เพราะว่าเรื่องมันก็เกิดทั้งสองฝ่ายแล้วครับด่าก็ด่าตีอะไรกัน เรียบร้อยแล้วครับ ทำไมต้องเลื่อนทำไมต้องมี cooldown ให้ไปพรุ่งนี้ด้วย
ทำไมต้องมีพรุ่งนี้
ใช่ครับทำไมต้องย่นเวลาไปทำไมต้องเลื่อนมา
แล้วทำไมต้องตีกันตั้งแต่วันนี้ทำไมไม่มาคุยกันสภาหน้าสภากันก่อน
ลองถามสายฟ้าให้สายฟ้าตอบได้ไหมครับเรื่องนี้
ยังไงบ้างครับ Hiroshi
ตอบว่า คือให้ผมตอบอะไรงง
ที่บอกไปว่าเราไม่ได้อยากปะทะพี่
เมื่อกี้พี่มือเขาถามไง
ผมมาสั่งเก็บอาวุธทุกคนแล้ว
Hiroshi ก็ตีกับผม Hiroshi ก็ต้องตอบได้ว่าทำไมต้องตีกับผมวันนี้
ไม่เอาจริงๆนะตั้มอันนี้กูขอพูดหน่อยคือจริงๆที่บ้านอะน้องกูมันสั่งเก็บอาวุธกันทุกคนแล้วนะมันก็ไม่ได้อยากจะ
พูดเลย
แล้วก็เก็บทุกคนด้วย
มีปัญหาไม่ได้อยากจะตีเว้ย อืม
ภาพมันก็เห็นออก
แล้วไดมอนด์เฮดบอกว่าเอา
แต่สุดท้ายแล้วที่
ไปแล้วอะ
แม่งเลย
มันโดนที่ธนาคารใหญ่อะตรงนั้นก็อย่างที่บอกมันกฎประเทศอ่ะแล้วกูเลือกที่จะไม่เล่นได้ปะล่ะตรงเนี้ย ถ้ากูเลือกแจ้งใบอะ
แจ้งอันนี้พูดจริงกันแจ้งไปเรื่องอะไรวะ
ก็สภาเขาบอกมันกฎประเทศไม่ใช่หรอที่ยิงพวกกูนอกวงอะ
กด เรื่องอะไรอันนี้พูดจริงนะ
ก็จุดเริ่มต้นมันมาจากตรงนั้นนี่ ก็กูก็บอกไปแล้ว
คืออะไรเอาลองไปแจ้งได้เลยนะจริงๆแล้วถ้าจะมาพูดเรื่องไปหลายๆรอบอะไปแจ้งได้เลยอยากรู้เหมือนกันว่ามันผิดเรื่องอะไร
กูไม่ได้พูดหลายรอบ กูแค่พูดจุดเริ่มต้นเฉย
ใช่ถูกต้องแต่ว่ามันก็มึงพูดขึ้นมาหลายรอบอะถูกปะล่ะคือกูอยากรู้เหมือนกันว่าถ้า
ๆหลายรอบตรงไหนกูพูดเรื่องกูพูดรอบเดียวนะเรื่องใบอะ
ก็เอางี้ไม่เอาเป็นว่าก็กูพูดตัดจบให้ถ้าจะแจ้งก็แจ้งมาคือกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่จะโดน มัน make sense หมดทุกอย่างอยู่แล้วมึงไปเอามาได้เลย
ก็มัน make sense อยู่แล้วดิมันจะไม่ make sense ได้ไง
ก็ถึงบอกนี่ไงก็ไปเลยถ้าน้องมึงไม่พอใจตรงนั้นอ่ะกูเข้าใจ
ไม่มันไม่ใช่ว่าน้องไม่พอใจมันไม่ใช่ว่ามันไม่พอใจมันคุยเรื่องจุดตรงไอ้ตรงที่พวกมึงมาหาพวกกูหน้าบ้านอ่ะตรงนั้นอันนี้ก็คือบอกให้สภาเขาฟังว่าอาวุธมันก็ไม่ได้ถือกันมันสั่งเก็บกันหมดแล้วตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้นแล้วมันเคลียร์แล้วนะแต่ตอนนี้แค่กำลังถามเรื่องใบแล้วก็เวลาว่าทำไมเรียกมันตีกันแล้วทำไมต้องให้รอตีพรุ่งนี้แค่นั้นเอง
ไม่รู้มึงก็ถามสภาดูอันนั้นอ่ะ
ถ้าตีวันนี้มันจะมีปัญหาปะวันนี้สภาปิดนะผมจะบอกให้
ที่มืดหมายถึงเรื่องคนเข้าคนออกหรือเปล่าครับ
ถูกครับ เพนด้วยอะไรก็ซื้อไม่ได้นะ จริงๆเราจะมาแลกเหรียญด้วยนี่ ถูกต้องไหมเอาพรุ่งนี้ไหมถามคำเดียว
ก็ผมขอคุยกันแป๊บหนึ่งได้ไหมครับพี่
โอเคครับ
กูว่าเล่นแม่งวันนี้เลยไหม
อย่าวู่วามพี่อย่าวู่วาม
แต่ฟ้าใจเย็นแต่ฟ้าเราจริงๆนะที่จริงเราควรพูดเมื่อกี้เรายังได้ของอยู่เลยที่บ้าน
ถือน้ำเย็นไว้พี่ถือน้ำเย็นไว้
ใจเย็น
คือนี่ผมจะบอกให้ฟังนะผมจะบอกให้ฟังนะตอนที่เขามาตอนแรกผมควัก
ไม่รู้อะแต่กูได้ยินพี่แม็กบัฟอะเดือดจัด
ผมก็สั่งบอกว่าเฮ้ยทุกคนเก็บอาวุธก่อนเพราะว่าผมคิดว่าเขาจะมาคุยก่อนสักพักเขาบอกว่าเอาแม่งเลยผมก็เลยบอกว่าเออมึง Hiroshi มึงสู้เลย
กูยังยืนเซ็ตของอยู่เลย
ถ้าเราเล่นแบบวันนี้มันไม่มีของเล่นนะ
ยืนเซ็ตของอยู่เลยพี่ยังยืนเซ็ตของตัวเอง
ใช่ผมยังไม่ได้เซ็ตของเลย
พี่ฟังผมนะไอ้
ก็ตอนเข้ามายังเซ็ตของกันไม่เสร็จ
อะไรมันไม่มีนะกูจะบอกไว้ให้นะว่าพี่ยิปเปอร์เอารถสี่กูไปถามพี่ยิปเปอร์ได้
ไม่มี
พี่เกียวยังยืนอยู่ข้างล่างอยู่เลย
กูยังไม่ได้ยินนะกระสุนกูเหลือ20 เมตรเท่าเดิมนะพี่ให้แบบเล่นสอง
ไม่กูยืนอยู่ข้างบนเป็นคนเดียวของแก๊งเราคือกูที่ยืนอยู่ข้างบนแต่เขาอะยิงน้องเราสวนขึ้นมาแล้วพี่แม็กอะพูดขึ้นมาข้างล่างว่าพี่แม็กพูดขึ้นมาข้างล่างว่ามันเอาแล้วตอนแรกอะน้องเราอะก็บอกว่าเก็บอาวุธก่อน พอมันวิ่งเข้ามาใส่ถือมีดถือไม้แล้วเอาปืนสาดเข้ามาน้องมันก็บอกว่าเอาแล้ว
เขาวิ่งเข้ามาเอาไม้ตีหนูเลยนะพี่
ยิงเข้ามาก่อนมันยิงเข้ามาก่อนเลย
มึงฟังนะเว้ย
กูเป็นคนพูดเองว่าเก็บอาวุธอ่ะ
มึงฟังพี่นะต่อให้ภาพตรงนั้นเรายอมให้มันแทงสุดท้ายมันก็หาว่าเราแทงมันอยู่ดีเว้ยเข้าใจไหมสุดท้ายมันก็หาว่าเราสวนเราสู้
เขาวิ่งเอาไม้มาตีหนูก่อนเลย
ใช่ว่าอย่างนี้เขาก็จะโกหกได้เรื่อยๆดิพี่
ต่อให้ภาพมันออกมาว่าแบบเราไม่ได้สู้นะเขาก็ต้องบอกว่าเราสู้อยู่ดี
ได้เรื่อยๆไง
อย่างเงี้ยทำอะไรบ้างเนี่ยพี่
เพราะว่าสุดท้ายเราก็ไปตีกับเขาอะ
ไป airdrop ลูกหนึ่งก่อนสภาครับเดี๋ยวพวกผมมานะครับขอตัวไป airdrop สัก5 นาทีนะครับ ลูกหนึ่งไปคุยที่ airdrop ก็ได้